สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมอยู่กันที่ร้านน้าคมน็อตซิ่งนะครับผมนี่เห็นป่ะ Exciter 690R นะครับวันนี้ก็มาถึงร้านน้าคมแล้วจะมาไล่น็อตนะครับผมไม่มาไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ร้านอยู่ที่เพชรเกษม4นะครับผมแยก16นะครับผมก็กดค้นหาใน Google Map ได้เลยนะครับว่านาคมวักน็อตซิ่งนะครับขึ้นเลยหมดตรงนะครับผมเพื่อนสามารถมาไล่น็อตอะไรที่ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พา Exciter ของผมนะครับมาไล่น็อตก่อนที่จะ ขึ้นภาคเหนือนะครับผมวันนี้เราจะไล่เอาเป็นว่าเอาจุดที่มองเห็นดีกว่านะครับผมแล้วก็พวก น็อตแข็งอะไรพวกเนี้ยก็คือผมจะถอดน็อตของเดิมติดรถ KDM หมดเลยนะผมจะใส่เป็นน็อตหัวกึ่งมือของน้าคมหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเข้าไปในร้านกันนะครับตอนนี้ก็กำลังเดี๋ยวมันต้องเตรียมนะครับเพราะว่าน็อตของ Exciter เนี่ยคือน้าคมก็มันต้องจัดเซตนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ตามที่เป็นแบบแพ็คเอาไว้ก็คือไม่มีนะครับคือสิ่งที่แพ็คเอาไว้เนี่ยส่วนมากจะอยู่ในรถHonda ซะเยอะนะครับ Yamaha ซะเยอะนะครับพวกแกนล้ออะไรเนี่ยก็คือมีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับที่เป็นรถตลาดบ้านเรานะครับผมก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่าสินค้ามีเยอะมากแค่ไหนนะแต่ว่าคือของเนี่ย มีเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับจากที่ผมมารอบก่อน พอมาดูหน้าร้านนะครับคือ ที่นี่บอกก่อนนะที่นี่รับเงินสดไม่รับโอนนะครับก็ถ้าบางคนมานะครับไม่รู้จะไล่อะไรนึกว่าลายอะไรไม่ออกเนี่ยก็เราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับงานน้าคมจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน3สีนะครับพวกนี้จะเป็นงานปัดเงาเรียกว่าเงาแล้วกัน เวลอะไรประมาณนั้นครับก็ยังมีหัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับพวกนี้อุดบังโซ่อุดมาร์กแล้วก็นี่พวกบูทล้อปลายแฮนด์นะครับมีเลือกเยอะแยะหมดเลยก็แจ้งรุ่นไปนะครับใส่เวฟใส่ PCX ใส่ยามาฮ่าอะไรก็ว่าไปนะหรือบางคนชอบ ลายสีทองลายสีทองนี่จะแพงกว่าสีเงินนะครับก็จะเป็นมีสีไทเทก็มีนะทุกสิ่ง3น็อตเนี่ยคือจะเป็นสเตนเลสหมดเลยนะครับนี่ก็คือเป็นหัวแกนล้อสเตนเลสนะครับนี่อันนี้จับดัม นี่หัวแกนล้อ นะครับอันนี้ของ Forza อันนี้ของเวฟนะครับนี่ของปาวานอันนี้ปิดล้อพวกลีด X-Max Forza หัวสายนะครับหรือจะเป็นงานเดโทน่าหรือว่าปลอกแฮนด์อาริเต้แท้นะครับที่นี้คือทุกอย่างแท้หมดนะครับไม่มีของเทียมนะครับฝาถังเด อุ่นน้ำมันเครื่องใช่ไหมแล้วก็ฝาปั๊มบนนะครับปลายแฮนด์นะครับมีหมดเลย นะครับมีน้ำดื่มบริการเย็นๆมาไล่น็อตกัน สวัสดีครับช่าง ครับวันนี้ฝากหน่อยนะ
ได้ครับพี่
มัน <laughs> ต้องเทียบใช่ไหม
ใช่เราเทียบเพราะเราไม่มีสเปคไงพี่
มันต้องเทียบน็อตใช่ไหม ได้ครับโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวจะไล่น็อตกันนะครับผมก็ที่คุยกันไว้ก็พวกนี้ก็เป็นกึ่งมือนะครับหัวน็อตกึ่งมือเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวไอเนี้ย ไอแกนเนี่ยมันใหญ่มากนะครับมันแกนล้อ SSR เดี๋ยวจะให้น้องถอดแกนนะครับไปตัดให้สั้นกว่านี้นะครับแล้วก็จะเอาตัวเมียเป็นน็อตล้อหลัง PCX นะครับอุดไปเลยถ้าไม่ชนนะถ้าไม่ชนนี้ก็คืออุดไปเลยแล้วพวกนี้จะเปลี่ยนเป็นน็อตกึ่งมือหมดเลยน็อตนี้เดี๋ยวเก็บนะครับแต่ว่าน็อตเดิม KDM นี่แพงนะมีราคาอยู่นะครับค่อยว่ากัน ก็พวกอันนี้ก็เป็นกึ่งมืออันนี้ก็กึ่งมือกึ่งมือกึ่งมืออันนี้จะเป็นหัวเดี๋ยวเป็นหัว UFO เนี่ยจะเป็นหัวแบบนี้ครับ เนี่ย เห็นปะ นี่อันนี้แถวหนึ่งนู่นแถวสองนะครับอันนี้จะเรียกหัว UFO อันนี้จะเรียกหัวกึ่งมือนะครับนี่อันดูตามนี้ นี่หัวกึ่งมือ นี่หัว UFO นะครับ อันนี้แหวนแล้วก็อันนี้มีฝาปั๊มบนแล้วก็เดี๋ยวจะไล่น็อตนะครับทั้งคันเลย เดี๋ยวก็ให้น้องเขาจัดเซตก่อนนะครับเพราะว่า มัน Exciter เนี่ยนะไม่ได้ ทำเป็นแพ็คเอาไว้นะครับแต่ว่าคือน็อตมีทุกขนาดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง อันนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ของน้าคมนะครับก็กำลังมาแรงในช่วงนี้ก็อันนี้จานจะเป็นจานลีดนะครับ125 190 มิลนะครับ ก็ลีดกับ Giorno เนี่ย รูยึดน็อตนะครับเบ้าไม่เท่ากัน นะครับของลีดนี่จะแคบของ Giorno นี่จะกว้างกว่านะครับก็ มันจะรู้สึกว่าจะไปลงกับพวกเวฟนะครับลงกันนะอันนี้จะเป็น190 มิลนะครับของ Giorno นะครับก็220ที่เป็น ABS เนี่ยตอนนี้หน้าร้านน้าคมหมด นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูที่หน้าจอนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ220 มิล นะครับก็พวกไส้พวกหมุดอะไรเนี่ยจะเลือกสีได้ นะครับอันนี้ก็ของฟิลาโน่ นะครับ3รู นี่4รูนะครับก็ข้างบนจะเป็นจานพวกมีโอเป็นจานสแตนเลส นะครับมีจานเวฟนะนี่จานเวฟอันนั้นก็พวก X-Max Forza นะครับแถวๆนั้นอันนี้จะเป็นใบสแตนเลสหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ T6 แล้วก็จานพวกนี้จะหนา4มิลนะครับจานเดิมเวฟ Honda อะไรพวกนี้จะหนา3มิลครึ่งนะครับ นะพวกนี้ก็จะเป็น4มิลหมดเลยนะครับเป็นอลลอยอลูมิเนียมอลลอย7075นะครับ แข็งแรงแล้วก็เบาทนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขุดปลายแฮนอะไรเนี่ยเมื่อกี้คือหน้าร้านนะให้ดูนะให้ดูตัวอย่างแล้วก็อันนี้คือช่างจะหยิบให้ได้ นะครับก็ตรงนี้เป็นพวกมือลิงนะครับเป็น Honda Yamaha นะมีหมดเลยก็ เรียกไงดีพวกนี้อะไรคายาบ้านะพวกนี้ก็ขาหมา นะครับ จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับอันนี้ก็พวกเขี้ยวหมู อะไรพวกนี้นะครับมันจะมีมือลิงซ้ายด้วยมือลิงขวาด้วยมือลิงซ้ายก็ใส่ไปพวกรถ PCX พวกออโต้นะครับจะอยู่เป็นมือลิงซ้ายนะครับพวกแกนล้อก็อยู่ตามนี้เลย แกนล้อนี่มีรถทุกรุ่นนะครับรถตลาดยัน350 cc เนี่ยคือ มีหมดเลย นะครับหัวกึ่งมือจะเป็นหัวแบบนี้ครับนี่เป็นหัวแบบนี้ อาจจะหัวแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นนี่หัวเรียบนะครับนี่งานใหม่ นะครับนี่อันนี้หัวเรียบเป็นงานใหม่ นะครับใส่พวกเวฟ นะจะเป็นหัวเรียบงานใหม่นะครับอันนี้ก็ พวก PCX อันนี้อาจจะเป็นของ Yamaha นะครับ Yamaha นี่คือแกนจะเล็กไม่เพิ่งมาสังเกตดูว่า ไอเนี่ยพวกของ Honda แกนมันจะ12มิลนะครับอันนี้มันจะแกน10มิลนะของ Yamaha นะครับซึ่ง Exciter ก็แกน10มิล นะครับ ดู แล้วแต่ละยามาฮ่าแต่ละตัวนะไม่เท่ากันหมดเลยนะครับดู นี่เอลิแกน ยาวเท่านี้มีโอยาวเท่านี้ฟีโน่ยาวเท่านี้ ฟิลาโน่ยาวเท่านี้ NMAX ยาวเท่านี้ แอร์ล็อกยาวเท่านี้นะครับมันจะไม่เท่ากันหมดเลยนะครับไม่เท่ากันเลย นะครับส่วนอันนี้ก็อันนี้โซนิกนะครับโซนิกนี่จะยาวหน่อยนะครับแต่นี่อันเนี้ยใหญ่สุดก็คือเป็นพวก KR นะครับเนี่ยเป็น KR เนี่ยจะมีบ่า นะพวกนี้ก็จะเป็นสี แล้วก็พวกพักเท้าแปลงนะพักเท้าฮายาเต้เดี๋ยวพักเท้า MSX สต็อปเบรกสแตนเลสนะครับมีครบหมดแต่พวกนี้ก็ปิดล้อหลัง พวกรถ พวกลีดนะครับฟอร์ซ่า X Max แถวๆเนี้ย พวกงานขาปั๊มอันนี้ก็คือน้องเขาจะ เริ่มเอามาจัดชุดนะครับมาไล่ทีละคือมันต้องจัดนะครับก็เลยต้องถอดน็อตเดิมไปเทียบอะไรประมาณนี้แหละนะครับนี่ก็มาแล้วน็อตปั๊มนะครับน็อตจานลายกึ่งนะครับตัวน็อตในตัวแผงนี่หัว UFO นะครับนี่น็อตปั๊ม นะครับมาแล้วแก้ตรงนี้ก็หล่อแล้ว ก็ใช้เวลานะครับผมว่าน่าจะเสร็จเย็นๆอ่ะก็คือตอนนี้เพิ่ง บ่ายโมง50นะเพราะมันต้องใช้เวลาน็อตคันหนึ่งเนี่ยไล่ต้องมี 2-3 ชั่วโมงนะครับเพราะมันเยอะนะครับรายละเอียดนะถ้ายิ่งเป็นเวฟอาจจะเยอะแต่ว่าอาจจะเป็นถ้าเป็น Exciter นี่อาจจะไม่เยอะก็ได้น็อตมันไม่เยอะนะครับรถรุ่นนี้ชุดหน้าก็ ของตรงรุ่น Exciter ไม่มีนะใช่ไหม
ไม่มีครับ
ก็เลยเอาเป็นของ NMAX ใช่ไหม NMAX
NMAX มีแล้วไปกึ่ง
NMAX มันเป็นซ้ายขวาป่ะหรือว่าเราใช้ข้างเดียวกันยังไง
NMAX มันซ้ายขวามันเท่ากันพี่
อ๋อ NMAX ซ้ายขวาเท่ากันเอามาออกข้างละครึ่งมิล
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างละครึ่งมิลก็เลยจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูน็อตแข้งเครื่องนะครับโอ้โหเป็นไงเท่ากันสักตัวไปละน็อต
ไม่เท่าพี่
ไม่เท่าสักตัวเลย
มั่วอย่างเดียว
<laughs> ไอ้ที่ไม่เท่าไหร่นะแกนล้อเนี่ยโอ้โห นี่หัวเริ่มเทิมเลยแต่หน้าคือเล็กกว่าเวฟ แต่หลังอ่ะใหญ่กว่าเวฟ
ใช่ครับ
หลังก็คือของพวกอะไร
เท่ากับพวก KR พี่
ความยาวได้กันเลยเหรอ
ความยาวเท่ากับหลัง KR ครับ
เท่ากันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห นี่คือเป็นแกนล้อ KR นะครับผมแล้วก็อันเนี้ยเท่ากับเวฟนะครับนี่เท่ากับเวฟ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จานดิสนะครับไล่แล้ว นะครับนี่5ตัว เอ้ย5ตัวไหมวะ เอ้ย5ตัวจานดิส5ตัวเดี๋ยวดุมสเตอร์6ตัวนะครับดุมสเตอร์ผมเอาเป็นกันคลาย นะครับดูน็อตเริ่มเทิมเลยตอนนี้ล้อเข้าในสุดนะครับก็คือโซ่ยังไม่หย่อน นะครับตอนนี้ถอดท่อทิ้งไปแล้ว นะแล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยผมจะให้น้องพาไปตัดแกนให้สั้นลงกว่านี้แล้วเราจะใช้น็อตล้อหลัง PCX นะครับใส่แล้วก็คราวนี้ก็คือหัวมันจะปิดไปเลยมันจะเป็นหัวแบบหัวปิดอ่ะก็คือจะไม่เห็นตัวผู้เลยนะครับช่างอะไรกัน2คนครับแล้วก็ตอนนี้น้องเก็บให้แล้วตรงนี้ นะครับ2ตัวมันจะมีข้างนี้นะครับอันนี้เป็นหัว UFO หมดเลยที่น้องทำให้ นะครับแล้วก็นี่น็อตเครื่อง เอาเลย รถยุโรปครับแต่ใส่น็อตคนไทยนะ หมายถึงเครื่องนะหมายถึงเครื่อง จากยุโรป ไม่มีของไทยเลยใช่ป่ะ เครื่องมาจากยุโรปตัวรถมาจากเวียดนาม แต่น็อตคนไทย <laughs> ญี่ปุ่นทำน็อตเกินนะเนี่ย
ไม่เกิน
เอาไม่เกินนะเอาพอดีนะ
พอดีครับ
<laughs> คร่าวๆประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมขอน้าคมไปนะครับจริงๆถ้าเบ็ดเสร็จอ่ะมันก็ผมว่าน่าจะหลายพันอยู่นะ ผมว่าเผลอๆน่าจะมีติด 7-8 พันนะครับแต่ว่านี่คือผมว่าขอสปอนเซอร์น้าคมนะว่าขอไล่น็อตทั้งคันนะครับผมผมก็เลยถ่ายคลิปนะจะมาดูว่าการไล่น็อตของ Exciter เนี่ยก็ มีจุดไหนบ้างนะครับผมคือจริงๆก็ถ้าเหมือนใครเล่น Exciter นะผมก็ตอนนี้ช่างก็เริ่มจะมีสเปคแล้วนะไม่นับเครื่องนะพวกล้อหน้าล้อหลังอะไรเนี่ยก็จริงๆก่อนหน้านี้ไม่มีสเปคใช่ไหมฟ้า
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเพราะว่ารถน้องบอกว่ารถมันไม่มีใครมาไล่อะ Exciter ประมาณนั้นครับก็คือผมเอามาเรียกว่าน่าจะเป็นคันแรกๆดีกว่าไม่ใช่คันแรกแล้วกันพูดอย่างนี้นะครับก็เริ่มมีสเปคแล้วนะผมก็คันต่อไปถ้าใครมาไล่ก็สามารถมาไล่ได้เลยนะครับหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์อะไรเนี่ยก็คือเขาจะมีสเปคให้เรียบร้อยหมดแล้ว 5:40ครับ อันนี้ก็กำลังถอดน็อตสแตนข้างนะช่างนะ
ครับ
แล้ว <laughs> ก็นี่ผมอยากให้เพื่อนๆดูมากเลย นี่เก็บหมด เก็บหมด นี่ นะครับตัวนี้คือแกนล้อเป็นแกนล้อ NSR 150นะครับแต่ว่าเกลียวมันนะครับดันมีความโชคดีที่ไปเข้ากับเท่ากับ น็อตล้อหลัง PCX นะครับ เบอร์ไอหัว19แต่ผมไม่แน่ใจว่า เกลียวมันเบอร์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกลียวมันรู้สึกว่าตัวเมียเนี่ย20 24นะครับส่วนไอหัวแกนล้อไอหัวแกนอ่ะ22นะครับอันนี้24ก็แต่ว่าเราไม่ใส่แล้วนะครับถ้าใส่อย่างนี้คือเห็นไหมไม่เห็นสนิมแล้วแบบนี้จะไม่เห็นสนิมแล้วครับนี่สวยมากเลยนี่เก็บหมดเลย นะครับที่มองเห็นนี่คือเก็บหมดเลย โคตรหล่อ แกนกลางนะครับตัวนี้หน้านะครับใช้ของ Elegant O Elegant นะครับกลางนะครับใช้ของเวฟหลังปาวานนะครับ ส่วนหลังนะครับใช้ของ KR นะครับ มา3แกนไม่เท่ากันเลยถ้าเป็น Honda เนี่ยเป็นเวฟเนี่ยเวฟก็คือแกนหน้าแกนกลางแกนหลังจะ12มิลหมดเลยนะครับไอเนี่ยไม่รู้แน่ใจว่า10เท่าไหร่แต่ว่าคือใหญ่กว่าเวฟนะครับอันนี้เท่าเวฟแล้วก็นู่นเล็กกว่าเวฟ1เบอร์ นะครับอันนี้ก็คือได้แล้วนี่ก็คือน็อตเดิมของผมทั้งหมดนะครับน่าจะเท่านี้นะเท่านี้นะที่เก็บได้ก็ นี่ครับเท่านี้เลยเดี๋ยวจะมีแกนล้ออะไรด้วยนะครับถือว่าเยอะนะตรงนี้ นะครับก็มีทุกจุดนะครับที่ไล่ไป ดูได้เลยนะครับตรงนี้ ไล่หมดนะครับ ไล่ยันตัวข้างล่างเนี่ยเอาหมดเลย นะครับน็อตเครื่องนะครับทั้งเครื่องนะครับเท่าที่มองเห็นนะครับตรงข้างในนี้มองไม่เห็นก็ไม่ได้ไล่ นะครับ น็อตนี้น็อตท่อ น็อตพักเท้านะครับ น็อตหางปลาน็อตจาน นะครับน็อตแกนล้อเห็นไหมแล้วก็น็อตดุมสเตอร์ น็อตบังโซ่นะครับเก็บหมดเลยทุกจุดนะครับที่มองเห็น นะครับนี่เลย นี่พวกสลักปั๊มอะไรนี่ตรงนี้เก็บหมดเลยนะครับ ก็น่าจะคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเครถเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเข้ามาในร้าน นะวันนี้น้าคมไม่อยู่นะครับผมก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยวทิ้งเพจน้าคมไว้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวต้องขอบคุณนายทุนก่อน นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับใครสนใจนะครับเข้าไปที่เพจน้าคมน็อตซิ่งได้เลยนะครับมีทั้งขายออนไลน์หรือว่าใครจะมาใส่ที่หน้าร้านนะครับมาได้เลยที่เพชรเกษม4แยก16นะครับผมกดค้นหาใน Google Map ว่าน้าคมน็อตซิ่งนะครับผมก็จะเจอเลยนะหมุดก็จะตรงเลยก็เวลาใครมาที่ร้านนะเพื่อนๆสามารถขี่รถนะครับขึ้นมา ได้เลยนะครับจะมาซื้อของหรือว่าจะมาไล่น็อตอะไรเนี่ยก็เป็นลูกค้าก็คือเราสามารถขี่รถขึ้นมาได้เลยนะครับถ้ารถยนต์ก็ จอดได้นะครับแต่ว่าต้องเอากลวยออกนะครับเดี๋ยวถ้าจะขึ้นยังไงคือน้องๆที่ร้านเขาจะเอากลวยขึ้นให้นะครับก็สามารถมาได้เลยตรงนี้นะครับไปแล้วครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ไล่ตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง นะครับตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ